อย่างที่เมื่อวานเราก็เริ่มทำความตกลงกันนะว่าถ้าไม่มีข่าวสารอะไรที่จะมาเตือนใจเนี่ยตอนนี้ข่าวการเมืองเรียกได้ว่า จับวางตาไม่ได้เลยทุกนาทีทุกวินาทีมันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนได้รวดเร็วมากๆรวมไปถึงความเห็นนี่เต็มคาราเบลทุกอนูของสังคมมีความเห็นของหลากหลายผู้คนในหลากหลายอาชีพนะครับมากมายทั้งประชาชนคนเดินดินทั่วไปรวมไปถึงครูบาอาจารย์รวมไปถึงนักวิชาการรวมไปถึงนักกฎหมายนักการเมืองนักเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นก็นะครับติดตามกันก็แล้วกันว่าตอนนี้การเมือง มันเข้มข้นขึ้นทุกวินาทีแต่ว่าก็ต้องระวังข่าวลวงข่าวปล่อยอะไรอีกเยอะแยะเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับในขณะนี้มันมีข่าวเตือนภัยที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะการชวนลงทุนในแบบออนไลน์ซึ่งจริงๆหลายวันก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผมเองก็งงๆสงสัยแต่ว่าสงสัยก็เฉยๆเพราะผมเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นอะไรแบบเนี้ยก็จะคือไม่สนใจเอาว่างั้นการชวนลงทุนพูดถึงอะไรพูดถึงการชวนลงทุนผ่านหน้าโฆษณาของ Facebook ฮะ แล้วมีรูปคุณวิกรมกรมดิษฐ์ยังนึกในใจว่าเอ๊ะคุณวิกรมมาเล่นแบบนี้หรือ ชวนลงทุนว่าขณะนี้อมตะเปิดให้ผู้ร่วมลงทุน ลงทุน หุ้นในอมตะนะครับลงทุนน้อยกำไรเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องปลอมเป็นเรื่องหลอกแล้วคุณรักต้องระวังดีๆเลยแล้วโดยเฉพาะอะไรที่มันขึ้นด้วยคำว่า ถูก ดีกำไรเยอะ ลงทุนน้อยกำไรเยอะของถูกต่างๆเหล่านี้ไม่มีจริงแน่ๆให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันหลอกมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกคุณรักนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเขาอ้างชื่อคุณวิกรมครับตำรวจไซเบอร์ปฏิบัติการยุบวงจรหลอกลงทุนกลุ่มอมตะ มีเหยื่อเข้าร่วมลงทุนเกือบ200รายครับสร้างความเสียหายกว่า25ล้านบาทจริงๆก็บอกภาพรวมๆเนี่ยนี่คือคุณวิกรมนี่คือรายเดียวนะแต่ภาพรวมๆทั้งวงการเนี่ยเขาบอกว่ามีคนสูญเสียเงินรวมๆกันแล้วเป็นหลักเกือบหมื่นล้านเลยนะครับจากหลากหลายแพลตฟอร์มที่มันหลอกเนี่ยเพราะนั้นต้องระมัดระวังครับ นะ นั้นพฤติกรรมคนร้ายอ้างตัวเป็นโบรกเกอร์พูดหว่านล้อมเหยื่อให้ลงทุนได้ผลตอบแทนเริ่มลงทุน จากหลักพันไปจนถึงหลักแสนบาทแล้วก็เชิดเงินเพ่นหนีส่วนประธานกลุ่มอมตะเผยมีนโยบายขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น เตือนนักลงทุนหากจะลงทุนผ่านบริษัทใดให้ติดต่อไปยังบริษัทนั้นโดยตรงนะครับตำรวจไซเบอร์ทลายแก๊งหลอกลงทุนกลุ่มอมตะเปิดเผยเมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับที่ผ่านมาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับที่เมืองทองธานีนะครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครผู้บัญชาการนะครับ ผู้บัญชาการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปฏิบัติราชการนะครับ มีการ ส่งเจ้าหน้าที่ นะครับล้อลงไปดูนะครับร่วมกับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสฝ่ายเทคนิคสารสนเทศและตัวแทนผู้เสียหายร่วมกันแถลงข่าวปฏิบัติการยุบวงจรหลอกลงทุนกลุ่มอมตะมีเหยื่อถูกหลอกเข้าร่วมลงทุนเกือบ200รายนะครับสร้างความเสียหายกว่า25ล้านบาทด้วยกันเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับนะครับระมัดระวังมากๆอย่าเชื่ออะไรที่มันเป็นข่าวว่าง่ายถูก ดีเร็ว <laughs> ผลตอบแทนสูงเหล่านี้น่าเป็นห่วงทั้งนั้นเลยครับอีกเรื่องหนึ่งครับตำรวจก็เตือนครับคนร้ายอ้างเจ้าหน้าที่กรมปกครอง ชวนโหลดไทย ID ครับนะครับเป็นไทย ID ปลอมดูดเงินเกลี้ยงบัญชีอันนี้ก็น่าเป็นห่วงแล้วก็น่าระมัดระวังอย่างมากครับ ตำรวจ เตือนภัยออนไลน์ครับคนร้ายอ้างเจ้าหน้าที่กรมปกครองชวนโหลด นะครับไทย ID ปลอม ดูดเงินเกลี้ยงบัญชี ย้ำนะครับว่ากรมการปกครองไม่มีช่องทาง ไลน์ทางการและไม่มีนโยบายในการส่งข้อความสั้นให้ปรับประชาชนนะครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจโท ทัชชัยปิตานีลบุตรนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจพร้อมคณะทำงานเตือนภัยการรับข้อความสั้น SMS แอบอ้างแอปพลิเคชันไทย ID หลอกให้กดลิงก์ควบคุมโทรศัพท์เพื่อโอนเงินออกไปโดยกลุ่มคนร้ายอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากแอปไทย ID ซึ่ง เป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองในการแสดงบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านออนไลน์นะครับขออภัยครับแอปไทยดีนะครับแอปไทยดี คนร้ายจะติดต่อผู้เสียหายหลายทางมีทั้งแอบอ้างทางโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนะครับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีปลอมนะครับหรือส่ง SMS เข้าโทรศัพท์ผู้เสียหายในชื่อไทยดีเพื่อให้ผู้เสียหายทำการอัปเดตให้ยืนยันตัวตนหรืออ้างเหตุผลอื่นๆนะครับผ่านลิงก์ wsc.fit.fit นะครับ/62นะครับซึ่งเป็น Line Account ชื่อไทย ID ปลอม เมื่อพูดคุยผ่าน Line แล้วจะหลอกล่อให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับดูดเงิน จะทำให้มือถือไม่สามารถใช้ได้ชั่วคราวและคนร้ายจะทำการดูดเงินจากโทรศัพท์ผู้เสียหายไป หากได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์หรือ SMS ดังกล่าวเนี่ยนะครับอย่าดาวน์โหลดหรือมีข้อสงสัยให้โทรแจ้งสายด่วน 1441 สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ 1548 กรมการปกครองหากเผลอติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมแล้วให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตถอดซิมโทรศัพท์มือถือออกนะครับและแจ้งความตำรวจนะครับโดยทันทีนะครับนั่นก็เป็น การแจ้งเตือนจากตำรวจไซเบอร์อีกหนึ่ง ช่องทางนะครับที่น่าเป็นห่วงอย่างมากมายเหลือเกินนะครับคุณรักครับดังนั้นก็ต้องดูกันดีๆนะ อย่างแรกอีกอันหนึ่งในเรื่องอย่างเงี้ยสันนิษฐานไว้ก่อนนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายุ่งเขาไม่มีเวลาพอที่จะมาโทรหาคุณเป็นรายตัวหรอก นะการทำงานของเจ้าหน้าที่ระบบราชการเนี่ยเขามีงานมีภารกิจอื่นเยอะไปหมดเพราะฉะนั้นโดยความเป็นจริงแล้วเขาจะไม่โทรมาถึงเราตัวต่อตัวแน่ๆให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับเมื่อได้รับสายแล้วอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าปลอมหลอก อย่างดีก็คือขอหมายเลขโทรศัพท์แล้วโทรกลับไปเช็คอีกครั้งหนึ่งหรือก่อนจะโทรก็ตรวจสอบหมายเลขให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าเป็นหมายเลขของหน่วยงานนั้นจริงๆหรือไม่อย่างไรนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งลนลานอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัว อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรเป็นเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกล อย่างที่บอกครับเจ้าหน้าที่เขาไม่มีเวลาที่จะโทรหาเรารายตัวต่อให้เรากระทำผิดจริงๆก็แล้วแต่นะหรือจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องมีหมายมีขั้นตอนตามกฎหมายว่างั้นเถอะเขาก็จะมีหมายเรียกมีขอหมายศาลเพื่อจะออกหมายจับอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นขบวนการเป็นขั้นเป็นตอนทางกฎหมายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่จู่ๆโทรหาเราเรียงตัวแน่ๆเพราะฉะนั้นให้สันนิษฐานไว้ว่าถ้ามีใครแอบอ้างชื่อหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วอย่าหลงตกเป็นเหยื่อนะครับ